สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็พอกันในวันที่27หน่อยวินเนาะ
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะวันนี้ก็มาพอกันใน วันจันทร์ที่ 27 ตุลาคม 2568
2568จ้าเฮ็ดบดมาแล้วเด้อจ้าบานนี้
นี่แหละครับ หลังจากเมื่อวานนี้ไปให้ไปผู้นะครับพุ่นนะ พุ่นนะครับ
ก็ เห็นพี่น้องเพิ่นเอาลงมาลอยวินยามมื้อแลงเนาะ
แม่นก็เลยขึ้นไปเบิ่งฝนห้ำพร้อมนะครับซึ่งนี่ก็ตัดขาแล้วเนี่ยแล้วก็มี
ก็เลยขึ้นไปเบิ่ง พี่ไอวิน
ผีอีกนะครับมื้อนี้ได้
นี่ หลายเติบอยู่เนาะ
สองตายนะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะ เฮ็ดกะดอกใหญ่อยู่แต่ว่าอ่อนอยู่เนาะไอวินเนาะ
สำหรับ แม่นนี่นะครับนี่
นี่แกงได้เบิดจ้ะนี่มี
ตัวนี้ตัดขาเนี่ยแล้วก็มีนะครับ
แม่นจ้ะมีแต่เฮ็ดแกงเนาะ
แม่นนี่ พ่อแม่พี่น้อง กระถาเบิ่งคลิปเต็มๆนะครับมองใดไม้ใด กระช่วงแรงๆพุ่นแหล้วเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่นะครับก็ไปน้องหนึงก็จนอาบน้ำแล้วนะครับพุ่นนะ
เปียกแต่ตอนไปจากเฮือนโจนลงมาจ้ะ
นี่นะครับเห็ดบดเห็ดลม
ของขอบ